ครับ สวัสดีครับ มาเจอกันอีกแล้วนะครับ กับ Boonchoo Channel เกษตรสร้างสุขด้วยวิถีพอเพียง ช่องที่จะพาทุกท่านไปพบกับสาระความรู้ด้านการเกษตร การประมง แล้วก็การเลี้ยงสัตว์ครับผม เอาพี่น้องครับ มื้อนี้คลิปนี้กะสิพาเอาใจสายงัวงามนะครับเนาะ กะสิพามาเบิ่งงัวงามๆนะครับพี่น้องครับ จากคุณต้าฟาร์มนะครับเด้อ ผู้ใดอยากจะได้งัวเกรด A นะครับเนาะพี่น้องครับ กะมาเลือกมาชมเอา มื้อนี้มีงัวท้องมาฝากนะครับเด้อพี่น้องครับ แล้วก็พร้อมมีงัวเลือดร้อยซ้ำตัวพุ่นนะครับเนาะ ลาวว่าเลือดร้อยนะครับพี่น้อง เดี๋ยวจั่งไปเบิ่งกัน แล้วก็เป็นงัวหัวโล้นทั้งหมดนะครับพี่น้องครับ เอา ผู้ใดมักเกรดพรีเมียมก็มาเอา พิกัดอยู่ที่บ้านขวาว ตำบลขวาว อำเภอเมือง จังหวัดมหาสารคามนะครับ เพื่อผู้ใดเข้ามาแล้วก็กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้แน่นะครับ ก่อนอื่นไปทักทายกับคุณตาครับ สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ ผมบุญชูครับ ครับผม มื้อนี้มาพบกับงัวแม่ท้องสองแม่ แล้วก็เลือดร้อยผสมแล้วครับ
ครับ
<coughs> น่าจะติดครับเลือดร้อย
ครับผม
ครับ <coughs> ตัวแรกแห้งมานครับ ตัวนี้ท้อง 4 เดือน
เอาฝากเบอร์โทรนะครับ
เบอร์โทรสำหรับคุณตาฟาร์มนะครับ อำเภอเมืองมหาสารคามนะครับ 085 008 7566 เบอร์ไอดีไลน์นะครับ 095 180 9560 ครับ สำหรับเฟซบุ๊กอะ แก้มใสโฟโต้ดิจิตอลครับ ฝากติดตาม ฝากกดไลค์นำด้วยนะครับ สำหรับ
นี่นะครับ เอา อยู่นี่สิเอาแบบฮ้องถืกขายถืกนะครับ งัวงามๆนี่แหละตัวแรกเห็นว่าเอาตัวนี้เนาะ
ครับ ครับผม
อ่ะ มาเบิ่งกันว่าไอ้ท้องพ่อใดเด้อครับพี่น้อง อันนี้เป็นงัว เบิ่งแล้วเป็นงัวโครงสร้างใหญ่ น่าจะท้องแรกเด้อครับพี่น้อง
ท้องแรกครับ
เออ ท้องแรก อันนี้ท้องกับพ่อใดครับ
ท้องครับ เพิ่นมีใบ อาเวเช่ครับ มีใบครับ เป็นลูกของซุปเอกครับนี่
ท้องกับ
เป็นลูกของซุปเอก
ลูกซุปเปอร์เอกเด้อครับพี่น้องครับ
ตัวแม่นี่เป็นลูกของซุปเอก
แม่นลูกซุปเปอร์เอกท้องกับอาปาเช่เด้อครับพี่น้องครับ เอา ทับวันที่ 23 เมษา 67 นะครับ กำหนดคลอดกับวันที่ 3 กุมภา 68 นะครับเนาะ
ครับ 5 เดือน
เป็นงัวสาวท้องแรก แม่นี่เป็นลูกของซุปเปอร์เอกนะครับ จะได้โครงสร้างแข้งขาใหญ่ยาวนะครับ ตามพ่อเพิ่นนั่นแหละ ส้นสูง 150 เท่าไหร่
150 บวกครับ
เอา 50 บวกนะครับ อันนี้คือเบิ่งด้วยสายตาก็ 50 เกินแน่นอนครับ
ครับ
เอา คุณตาเปิดไว้ที่เท่าไหร่ครับ
เปิดไว้ 75,000 ครับตัวนี้ครับ
75,000 นะครับพี่น้องครับ ผู้ใดหางัวเกรดสูงๆนะครับเนาะ งามๆนะครับ ก็มาเอาตัวนี้ได้นะครับ เห็นแล้วโทรเลยนะครับพี่น้อง อันนี้ปกติคุณตานี่ส่งฮอดไสครับคลิปนี้
ส่งทั่วประเทศครับ คันได้ราคากันครับ
คันได้ราคาส่งทั่วประเทศ หมายถึงว่าส่งฟรีฮอดไส
ส่งฟรี 100 กิโลครับ
ส่งฟรี 100 โลเด้อครับพี่น้องครับ แต่ว่าคันผู้ใดอยากได้ภาคเหนือ ภาคกลาง ภาคใต้ก็โทรมาได้นะครับ
ครับผม
อ่ะ นี่เด้อครับพี่น้อง อ่ะ เบิ่งเอานะครับเนาะ นี่ละ นี่เบิ่งเหนียงคอหนาๆนะครับเนาะ แข้งขาดำๆ อ่ะ นี่หน้าตางามเด้อครับพี่น้องครับ 75,000 ได้ตัวใหญ่นะครับ เดี๋ยวผมจะออกมาให้นะครับ ย่างออกมามุมกว้างๆให้นะครับเด้อ นี่ มุมกว้างๆไกลๆ นี่แข้งขาเหยียดดีนะครับ ผมจะใส่ให้เบิ่งชัดๆเด้อครับเด้อ เพื่อผู้อยู่ทางไกลอยู่ต่างประเทศนำนะครับเนาะ นี่นะครับ ผู้อยู่ใกล้ก็มาเบิ่งได้นี่ เงาหางใหญ่ๆครับพี่น้องครับ ท้ายก็ถือว่าอลังการเลยนะครับเนาะ นี่ท้ายอลังการ นมบ่ติ่งนะครับพี่น้องครับ อ้าว นี่ด้านซ้ายนะครับเนาะ ก็ถือว่าเป็นงัวที่บดลึกนะครับ ผู้ใดหาแม่บอกเกรดนี่อยู่นะครับเนาะ นี่บ่ต้องถือเงินแสนมาครับพี่น้องครับ 75,000 พอแล้ว แต่เก่านี่ต้องถือเงินแสนมานี่ตะกี้นะครับเนาะ ตอนนี้ไม่ต้องแล้ว สวยงามนะครับ นี่เบาๆ มีแบบยกคู่ด้วยพี่น้องครับ มีโปรยกคู่อยู่นะครับ อยากได้มาเอา นมแม่ติ่ง เดี๋ยวให้เบิ่งแผ่นหลังนะครับ ลางคนอยากจะเบิ่งขวัญมันอยู่หม่องใดนะครับเนาะ เบิ่งเอา ผมเหลียวบ่เห็นนี่ครับ มันสูง ว่ามันสูงกว่าผมพุ้นไหม นี่นะครับ เบิ่งมุมนี่ เอา ใหญ่จริงในราคา 75 นะครับเนาะ อยากได้ของงามก็ต่ออีกพี่น้องครับ ตัวแรกนะครับเนาะ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งตัวสอง ตัวนั้นแดงเข้มหนังข้างหนาเนาะครับพี่น้อง ตัวยาวพร้อม นี่ ตัวนี้ก็ท้องคือกันนะครับพี่น้อง อันนี้ผมให้เบิ่งทางหน้าก่อนนะครับพี่น้องครับ อันนี้ปานมาเลือด 200 ครับผมตัวนี้ นี่ เอา ตัวนี้เป็นงัวที่ถึกลึกใหญ่ ท้องพ่อไหนครับ
ท้องกับ KF31 ครับ
ตัวนี้ท้อง 31 นะครับเนาะ
นี่ครับ ใบหลอดมี
ท้อง KF31 มีใบมีหลอดด้วยครับ
ตัวแม่เป็นของ ตัวนี้เป็นของลูกอเมริกา 779 ครับ
โอ้ พี่น้องเพิ่นมีเอกสารมาครบทั้งตัวนี้พร้อม
ครับ เอกสารครบหมด
เป็นลูกของ KF31 ทับวันที่ 14 พฤษภา 67 กำหนดคลอดก็ 26 กุมภา 68 นะครับ
ครับ
เป็นลูกของอเมริกานะครับเด้อ
อเมริกา 779 ครับ
779 เดี๋ยวผมจะอ่านให้นะครับว่ามันเกิดมื้อใดตามใบนะครับ คลอด 3 เมษา 65 นะครับ กะงัวลูกแรกเนาะตัวนี้เนาะ
ลูกแรกครับ ท้องแรก
แดง ตัวนี้แดงเข้มหนังหนาเด้อครับพี่น้องครับ ย่างถึกเลยล่ะ หุ่นแบบรถถังนะครับ ส่วนสูงอยู่เท่าใดครับตัวนี้
ครับ แม่นวัดจากท้ายก็ 147 48 นี่ครับ เกือบ 150 แล้วไป
เกือบ 150 เด้อครับพี่น้องครับ ใหญ่ถึก หูสั้นบรามัน เอา ตัวนี้ทรงงามเด้อครับพี่น้อง
ครับ
นี่เบิ่งเอา เดี๋ยวให้เบิ่งมุมนี้นะครับเนาะ มุมนี้จะให้เบิ่งหูสั้นหูยาวพี่น้องเบิ่งเอานะครับเนาะ หนังหนาส่ำใด แข้งขาบักใหญ่ เล็บบ่มีปัญหานะครับ เบิ่งตั้งคอ ราคาค่อยฟังเด้อพี่น้องครับ เอา ตัวนี้คุณตาจัดไปที่เท่าไหร่ครับ
เปิดไว้ 69,000 ครับผม
ตัวนี้ 69,000 หนึ่งพี่น้องครับ
ถูกกว่าตัวนั้น
69,000
ครับ
เอาคุณตาถ้าอยากได้คู่นี่มีพิเศษให้บ่
พิเศษครับ
คู่นี่มีพิเศษนะครับพิเศษส่ำใดพี่น้องเป็นผู้โทรคุยเอา
พิเศษ ครับ
นะครับเนาะ ขาบักใหญ่ครับพี่น้องตัวนี้ เป็นงัวที่ถือว่ากระดูกใหญ่นะครับเนาะ แล้วก็สีแดงเข้มนะครับ ตัวนี้จริงๆนี่พี่น้อง เดี๋ยวให้เพิ่นไล่ออกมาให้ เดี๋ยวผมถ้าสิพาเบิ่งท้ายนะ ไอ้เบิ่งทางเหง้าหางนะครับเนาะ หูเฉียงๆนะครับ ได้เพิ่นดันมาให้ นี่นะครับ นี่ โอ้ เหง้าหางบักใหญ่พี่น้อง นี่แหละ งัวสาวท้องแรก ท้องแรกอีหลีเด้อครับพี่น้องครับ นี่ เบิ่งด้านซ้ายกะบ่ปานบ่ด่างนะครับ ตัวนี้สูงเกือบ 150 เด้อพี่น้องครับ เอา พอให้เห็นสีขางนี่มันมืดจักหน่อยนะครับ มันย้อนแสงนะครับ นี่ แต่ว่าถ่ายเห็นทุกส่วนทุกมุม
เดี๋ยวผม นะครับ เดี๋ยวผมเวียง
เดี๋ยวเพิ่นสิเวียงให้ว่าซั่นพี่น้อง นี่นะครับ หูเฉียงๆพร้อม เอา นี่ละ 69,000 พี่น้องครับ 69,000 เอา เบิ่งแผ่นหลังเอานะครับ นี่ใกล้ๆ พี่น้องครับ เอา ยางถึกนะครับพี่น้องครับ เดี๋ยวจะดูมุมไกลๆให้ดู เลือกเอา 69,000 กับ 75,000 พี่น้องมักแบบใดนะครับ นี่บ่ต้องขึ้นหลายครับพี่น้อง คันผู้ใดมีเงินยกคู่ไปโลด มันงามแล้วนะครับ อยากได้ของดีนะครับ คู่นี้เลย อ่ะ นี่เบิ่งเอา นี่แหละเขาเอิ้นว่างัวงามคู่พี่น้องครับ เบิ่งเอา เบิ่งเอา งัวงามคู่ เอา เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งเลือดร้อยนะครับเนาะ
ครับ
เดี๋ยวขออนุญาตปิดคลิปแล้วย่างไปทางพุ้นครับกันเนาะ
ครับผม
พี่น้องครับ ผมกะสิพามาเบิ่งบราห์มันพันธุ์แท้หรือว่างัวเลือดร้อยนะครับเนาะ ตัวนี้ต้องบอกว่าเห็นโตจริงๆนี่โตบักใหญ่ แล้วก็ย่างยาวนะครับเนาะ ใหญ่หนาเด้อครับพี่น้องครับ นี่ผู้ใดหาเลือดร้อยอยู่ เดี๋ยวสิพามาเบิ่งตัวนี้ ตัวนี้นี่ท้องไปครับ
ผสมแล้วครับ ได้เดือนกว่าครับ เกือบ 2 เดือนแล้ว
โอ้ ทับใส่เดือนกว่า เกือบ 2 เดือนแล้ว ใส่พ่อใดไว้ครับ
ผสมโตครับตัวนี้
อันนี้โคมโตเด้อพี่น้องครับ
ครับ
ส้นสูงนี่น้องเขาอยู่เท่าไหร่ครับตัวนี้
150 อยู่แล้วครับ
150 ได้เด้อครับ
ครับ
ยาวยาวเด้อพี่น้องตัวนี้ เอา หูสั้น บราห์มันแท้ เป็นลูกที่ใดครับที่ทับไว้
ลูกที่ 3 ครับ
น่าจะประมาณลูกที่ 3 นะครับพี่น้อง
เจ้าของเก่าว่าลูกที่ 3
ตัวนี้มีใบบ่ครับ
บ่มีครับ ใบหายครับ
บ่มีใบเด้อครับพี่น้อง เดี๋ยวแต่ว่าผมจะให้เบิ่งแบรนด์ ผู้ใดฮู้จักกะเบิ่งเอาเด้อครับเด้อ แบรนด์นี่แหละ เป็น PL17 นะครับพี่น้องครับ เบอร์บ่รู้พี่น้อง เดี๋ยวเห็นบ่ 1749 บ่พี่น้อง
49 ครับ
เออ นี่เด้อ นี่แหละแบรนด์เพิ่นนะครับเนาะ เอ้ย ยาวปานรถไฟกับตัวนี้แหละ ทับไว้โดนปานใดแล้วก็
ทับได้ประมาณเดือนกว่าๆครับ
โอ้ ผ่านรอบแล้วตัวพี่น้อง เดือนกว่าแล้วแหม
ผ่านรอบ แต่ว่ามีน้ำออกแล้วเด้
เออ เดี๋ยวสิพาเบิ่งทางท้ายนะครับ
น้ำสีน้ำตาล
ครับ ตัวนี้คุณตาเปิดเท่าไหร่ครับ
เปิดไว้พิเศษนะครับ 59,000 ครับผม
ตัวนี้ 59,000 คือบราห์มันแท้เด้อครับพี่น้องครับ เดี๋ยวเบิ่งทางหน้าก่อน เดี๋ยวจั่งไปเบิ่งทางท้ายเด้อครับเด้อ ว่าผสมแล้วเป็นจั่งใดนะครับเนาะ นี่ หูสั้นๆ บราห์มันแท้นะครับเนาะ เบิ่งเอา นี่ นี่นะครับ นี่เล็บบ่มีปัญหา เบิ่งแผ่นหลัง นอกต่างๆเลยเด้อพี่น้องครับ เออ ที่เห็นหลายๆเมื่อกี้ฝนตกรินเด้อพี่น้องครับ นี่ <laughs> นี่ เอามาเบิ่งเอานะครับ นี่ทับให้แล้ว เออ ถือว่าเครื่องหดนะครับพี่น้อง เครื่องหด ก็มีฮอยเมือกสีน้ำตาลติดเด้อครับพี่น้อง
ครับ น่าจะติดแล้วครับ
เครื่องเพศหด เบิ่งเอา เครื่องเพศหดหรือว่ามีเมือกสีน้ำตาลออกอะ ค่อนข้างที่จะเป็นไปได้ว่าจะติดนะครับ นี่แหละ ที่ถอยมาให้เบิ่งมุมกว้างๆครับพี่น้องครับ นี่ ไซส์ 150 ยาวคัก เอา ตำหนิบ่มีหยังเนาะครับเนาะ
บ่มีครับ เล็บขาแข็งดีหมดครับ งัวเลือดร้อยสมบูรณ์แบบครับ
งัวเลือดร้อย ตัวจริงบักใหญ่เด้อพี่น้องครับ
ครับ
เอา หากลัวๆนะครับพี่น้องครับ เออ นี่เบิ่งเอา เบิ่งแผ่นหลัง ขนสวยๆได้ละ หนอกตั้งๆ ตำหนิไม่มีนะครับ ยืนเที่ยงที่ดีแล้วพี่น้องครับบัดนี้ อ่ะ เบิ่งเอา อ่ะ อยากยกคอกยกฟาร์มไปก็โทรมาได้ครับพี่น้องครับ มักตัวใด มักเลือด
ลดได้หลายครับ คันยกคอก
ถ้ายกคอก ถ้ายกสามตัวนี้ลดได้หลายเด้อครับพี่น้องครับ ผู้ใดมีงบถึงอยากจะได้ของดีนะครับ อันนี้บุญชูรับรองคุณภาพได้นะครับ เห็นตัวจริงอยู่นี่งามสุดโตครับพี่น้องครับ พอต่อเอาอยู่นะครับเนาะ ก็น่าจะมีให้ประมาณนี้นะครับเด้อ จากคุณต้าฟาร์มนะครับเนาะ
ครับผม
ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้แค่นี้ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม